สำนักงานเกษตรอำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตรมาขับเคลื่อนงานวิสาหกิจชุมชน เน้นการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียนเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์ต่อการทำงานในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี มีการประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน โดยใช้ระบบส่งเสริมการเกษตรหรือ T and Vsystem ซึ่งประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบ Training การถ่ายทอดความรู้ มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ทั้งในด้านสมรรถนะ วิชาการ และการบริหารจัดการกลุ่ม Visiting การเยี่ยมเยียน เป็นการพบปะกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
แต่เรามาจับรากมันจะดำ
ติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ และแก้ปัญหาของกลุ่ม ตลอดจนการประสานงานเพื่อบูรณาการการทำงานของทุกภาคส่วน Supervision การนิเทศงาน มีการติดตามการดำเนินงานของกลุ่ม เพื่อให้ข้อเสนอแนะ และนำข้อมูลมาใช้วางแผนเพื่อการปฏิบัติงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ Supporting การสนับสนุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินกิจการวิสาหกิจชุมชน ได้มีการสนับสนุนองค์ความรู้ วัสดุอุปกรณ์ บรรจุภัณฑ์ และขวัญกำลังใจให้กับกลุ่มอย่างต่อเนื่อง Data Management การจัดการข้อมูล เป็นการนำข้อมูลที่มีมาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนากลุ่ม นอกจากนี้ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอ ยังได้นำข้อมูลมาเผยแพร่ เพื่อประชาสัมพันธ์กลุ่มในอีกทางหนึ่ง
ก็ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เกษตรตำบลนะครับ ที่ดูแลก็ให้ข้อมูลดีๆนะครับ อันไหนที่ดีเราก็มาช่วยส่งเสริมกลุ่มเรานะครับ ให้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับไงก็ขอขอบคุณเกษตรอำเภอแล้วก็เกษตรตำบลด้วยด้วยนะครับขอบคุณครับแปลงดินแล้วก็แบบเป็นโต๊ะแล้วก็อันนู้นเป็นข้อเสีย แล้วก็ค่อยมา ความ
วันนี้ได้มีนักวิชาการและหัวหน้าเกษตร ได้มาให้ องค์ความรู้และให้ตัวหางหนีบมา อนุเคราะห์ให้มาปล่อยกันในแปลงเนี้ยแก้ไขแก้ไขปัญหา ตัวเออเพลี้ยเพลี้ยอ่อนเพลี้ยแป้งกำลังลง
ก็มีสำนักงานเกษตรอะค่ะที่มาติดตามตลอดดูแลกลุ่มตลอดอะค่ะ ก็คือต่อเนื่อง ต้องการอะไรก็คือขอไปทางนี้ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอมหาราชอะค่ะ ค่ะ
ขอขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอที่เข้ามาเยี่ยมเยียน ให้คำแนะนำ และสนับสนุนบรรจุภัณฑ์ให้กับกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน
จากการนำระบบส่งเสริมการเกษตร หรือ T&Vsystem มาใช้ในการขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชน ของสำนักงานเกษตรอำเภอมหาราช ส่งผลให้เกิดการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนอย่างเป็นระบบ พึ่งพาตนเองได้ เกิดความเข้มแข็ง ความมั่นคง และพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืนต่อไป